สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำราดหน้าหมูหมักนะคะ วัตถุดิบมีนะคะ นี่หมูหมูหมักนะคะ เราจะมีเนื้อไก่ปนด้วยนะคะ หมูหมักไก่นะคะ อันนี้หมูหมักไก่นะคะ ก็จะมีนะคะ แป้งมันนะคะ อันนี้จะหมักด้วยซอสนะคะ ซอส แป้งมันนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ ลงไปในนี้ประหมักประมาณ สองชั่วโมงนะคะนะคะ นี่เราหมักไว้เพื่อที่จะให้หมูให้เนื้อหมูคนนิ่มนะคะ แล้วก็ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่น้ำแล้วก็มีแป้งมันนะคะ อันนี้ที่เห็นก็เป็นแป้งมันนะคะ ค่ะ ก็จะมีนะคะ มีมีเนื้อหมูนะคะ มีแป้งมัน มีเครื่องปรุงรสนะคะ มีซอสนะคะ แล้วหมักลงไปแล้วใส่ลงไปนะคะ วัตถุดิบเรานี่นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วต่อมาก็จะมีกระเทียมนะคะทำน้ำเลยนะคะ แล้วก็มีไข่ค่ะ ไข่นะคะ อันนี้ไข่นะคะสองฟอง แล้วก็เส้นหมี่นี่นะคะ เราก็จะไปใส่น้ำน้ำซีอิ๊วผัดนะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะ น้ำปรุงรสนะคะ เราใส่น้ำปรุงรสมีเครื่องปรุงมีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลานะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำเติมลงไปนะคะ แล้วก็เราเอาไปใส่กระทะนะคะ ไม่ต้องมาหลายเที่ยวมาเทอันนู้นเทนี้เราใส่รวมไปในนี้เลยนะคะ แล้วก็มีซีอิ๊วดำด้วยนะคะแต่นี่ก็มีผักนะคะ ผักเราก็จะมีผักนี่นะคะ ดอกคะน้าเขาเรียกว่าดอกน้าเนอะแล้วก็ผัก เออ ก็มีผักสามชนิดนะคะ อ่ะผักคะน้านะคะ ดอกเขานะค่ะสามชนิดรวมกันนะคะ นี่แหละค่ะ เราก็จะเอา เส้นหมี่เนี่ยคะไปผัดก่อนใส่น้ำซีอิ๊วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำน้ำนะคะ ที่บอกทั้งหมดนี่นะคะ ทำน้ำเสร็จแล้วก็เติมน้ำให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเราใส่กระเทียมก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่เครื่องปรุงรสแล้วก็มาใส่นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำแล้วก็ค่อยมาดูตอนที่เขาเสร็จแล้วนะคะ ไปทำกันได้ไปเปิดกระทะนะคะ มีน้ำมันด้วยนะค่ะ ค่ะราดหน้าก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำเนี่ยเราเคี่ยวเขาก่อนนะคะเห็นไหมคะ เนื้อเนี่ยค่ะเข้มข้นมากเลยจ้ะ เข้มข้นกำลังร้อนๆเลยค่ะ นี่กำลังร้อนๆเลยนะคะ หมูหมักนะคะ เราก็ใส่เต็มที่นะคะ ราดหน้าหมูหมักนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ให้เขาเข้มข้นนะคะ เคี่ยวเขาก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาข้นๆ ใส่ไข่ไปสองใบนะคะ นี่นะคะเต็มกระทะเลย ลงทุนไม่เท่าไหร่ก็ได้เต็มกระทะเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็จะตักใส่ถ้วยจาน นี่ราดหน้าหมูหมักของเรา นี่ค่ะ นี่นะคะ เนื้อหมูหมูก็จะนุ่มเลยนะ ร้อนเลยค่ะ กระทะใหญ่เลยนะจ๊ะ อันนี้เราก็ใส่ถ้วยมาแล้วนะ โรยด้วยพริกค่ะโรยด้วยพริก พริกป่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะแล้วก็ เป็นนะคะดูให้เรียบร้อยนะคะ ก็ เป็นคลิปสั้นๆนะคะคือราดหน้าหมูหมักนะคะ ผักรวมนะคะก็ขอบ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ มีแต่ความสุขเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะสาธุนะคะ